เจ้าของบ้านคนนั้น เขาเป็นคนที่หวงบ้านหลังนี้มาก และตอนที่เขากำลังป่วยหนัก เขาเคยได้พูดกับเจ๊ว่า เขาจะไม่ยอมขายที่ดินและบ้านหลังนี้ให้ใคร นอกจากเจ๊คนเดียว เพราะเขารักเจ๊เหมือนลูก จากนั้นพอเขาเสียชีวิตไปแล้ว บ้านหลังนี้ก็เลยถูกปล่อยทิ้งให้ร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย กระทั่งผ่านมาอีก 5-6 ปี เจ๊เลยตัดสินใจซื้อ เพราะบ้านจะหลุดจำนำนั่นเอง เรื่องราวที่เจ๊เล่าให้ฟังนั้น ก็ทำให้ครอบครัวของเราพอที่จะทราบถึงต้นสายปลายเหตุของเหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แล้วล่ะ แต่เรื่องราวหลอนๆ มันยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะว่ามันมีอยู่คืนหนึ่ง ผีเจ้าของบ้านคนเก่าก็ได้มาปรากฏกายให้พ่อของเราได้เห็น